บางทีจะได้ยินเรื่องยมทูตมารับผิดคนไป สมมติชื่อชื่อแก้วเหมือนกัน แต่ว่าไปรับแก้วที่เป็นผู้ชายแทนที่จะรับแก้วที่เป็นผู้หญิงไปอย่างเงี้ย แล้วพอลงไปอยู่ที่ นรกแล้ว หรืออยู่ที่ไหนอะที่เขาเปิดหนังสือให้ดูอะแล้วโอ้ตายผิดคนอ่ะส่งกลับ แต่ว่าก่อนที่จะส่งกลับเนี่ยเขาจะให้ ให้ดูให้รอบ หรือบางทีให้คาถาอะไรนี่ด้วยเนี่ยทำไมหนึ่งทำไมเขาถึงให้ดูเพื่ออะไร สอง คาถาเนี่ยเขาให้ทำไมอ่ะ
ถ้า ถ้าที่เกิดขึ้นถ้าเรื่องพวกนี้ถ้าเชื่อว่าจริงก่อนอื่นนะต้องเชื่อว่าจริงก่อนเราพูด
อืม
ในรากฐานของการที่เชื่อว่าจริง ว่าทำไมถึงต้องให้ดูให้ทั่ว
อืม
ก็ หลายรายการมากก็บอกว่าไหนๆก็ไปแล้วให้ดูซะให้ทั่วเพื่อที่จะได้มาบอกชาวบ้านได้ว่านรกสวรรค์มีจริงอย่าประมาทในการ
อืม
ทำมาทำอยู่ทำมาหากินหรือว่า กลโกงหรือว่าใต้โต๊ะหรือมีเส้นสายหรือทำผิดศีลผิดธรรมอะไรพวกนี้ คนก็จะได้สังวรมากขึ้นสัตว์โลกก็จะได้สังวรมากขึ้นว่าบาปกรรมมีจริง โทษทันที่พูดพูดกันเนี่ยมันมีจริง
อืม
ถ้าใครเชื่อก็จะได้กำไรไปจะมีจริงหรือไม่จริงก็ตามนะ ได้กำไรไปก็คือว่าทำดีต่อมนุษย์ ทำดีต่อมนุษย์โลกทำดีต่อสัตว์อื่นทั่วไปโดยที่ว่า ถ้าเกิดมีจริงเราไม่ต้องไปชดใช้
แต่การที่ยมทูตบอกแบบนี้เขาจะหมดงานไหมคะแม่ คือเหมือนกับไปบอกคนว่าเฮ้ยทำดีนะ พอทำดีคนไม่ตกนรกไม่ทำบาปกรรมพวกเนี้ย เออเขาจะไม่มีงานทำไหมคะแม่
ไม่ต้องห่วงเลยงานของยมทูตอะ
อืม
มากมายก่ายกองบอกอย่างนี้แล้วคิดเลยว่าคนจะเชื่อแม่ถึงบอกว่าถ้าเชื่อนะ
อืม
มันจะดีแบบนี้แบบนี้แต่คนร้อยคนเนี่ย กี่คนที่จะเชื่อ
อืม
นี่ไม่นับเอาว่าศาสนาพุทธด้วยกันเท่านั้นนะ
ค่ะ
ยังมีศาสนาอื่นอีกตั้งมากมายที่เขาไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์อีกล่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกว่ายมทูตจะไม่มีงานทำเพราะว่าต่างศาสนา ก็ใช้ยมทูตคนเดียวกัน คนเดิม
อืม แล้ว มีบางอันที่ได้ยินว่าเขาก็จะบอกว่าเออนี่ยังไม่ใช่เวลาของเธอนะ คือเธอจะต้องตายอีกแปดปีข้างหน้าเนี่ย คือวันเดือนปีนี้นี่ อ่าแต่ว่าจะมีอุบัติเหตุอันนี้อันนี้ก่อน ถ้ามีอุบัติเหตุนี้ให้สวดคาถานี้นะจำไว้ดีๆอ่าคาถาอันนี้นี่นี่อ่าจำไว้ แล้วก็พอเขากลับมาเมืองมนุษย์คือฟื้นอ่าชีวิตฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วพอวันนั้นเกิดเหตุจริงๆ แล้วเขาก็สวดคาถานี้แล้วมันช่วยจริงๆเนี่ย อันนี้ก็อีกมันไม่ได้คือคือยมทูตจะทำเพื่ออะไรจะบอกเพื่ออะไร
อย่างที่เขาบอกให้สวดปโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติ
อืม
จิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติเขาบอกว่าอย่างนั้นก็คือว่าบทสวดนี้ถ้าแปลไปแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าให้รำลึกถึงว่านรก
อืม
ที่ไปเห็นมาเป็นยังไง
อืม
หรือว่าสิ่งที่เราไปเห็นว่าคนทำผิดแล้วมันเป็นมายังไงก็ช่วยถ้าแม่คิดเองคนเดียวนะว่าถ้าช่วยก็คือว่าช่วยเตือนสติตัวเองว่า ให้ระลึกถึงว่าตอนนั้นที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เตือนตัวเองให้ทำดีแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายที่จะตายก็ตาม
อืม
ให้คิดดีให้ให้ให้เตือนสติว่าที่เราไปเห็นมานั้นมันมีจริงไม่อยากไปที่นั่นอีกก็ให้รำลึกถึงบทสวดมนต์นี้คืออะไรสักอย่างที่ให้เรารำลึกถึงตลอดเวลาว่าสิ่งนั้นมีจริงอย่าพลั้งเผลออย่าลืม
ถ้างั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าให้ให้เอาคาถานี้ไปใช้ณวันนั้นวันเดียวแต่ว่าการที่ยูจะใช้คาถานั้นได้ยูต้องท่องอยู่อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะจำได้ก็คือระลึกถึงว่านรกมีจริงนะน่ากลัวนะที่เราเห็นเนี่ยถ้าเราไม่อยากไปตรงนั้นก็คืออย่าทำแบบนี้แบบนี้จริงๆยมทูตก็คือเหมือนเหมือนกับเป็น
ประจำ ประจำ
เหมือนกับเป็นกลอุบายให้คนทำดีมีสติใช่ไหมคะแม่
ใช่
อ๋อ
บอกว่าถึงนิพพานเลย
อืม
ปโตเมตังปรชีวินังอันนี้เราต้องไปหาคำแปลนะแต่เท่าที่แม่ดูฟังดูคร่าวๆเนี่ยปโตเมตังปรชีวินัง
ค่ะ อือฮึ
สุขโตจุติ ก็คือว่าปโตเมตังปรชีวินังมันเกี่ยวกับชีวิตของเรานี่แหละว่าถ้าจะให้สุขโตจุติให้คือให้มีความสุข
อือฮึ อือฮึ
มาเกิดแล้วให้มีความสุข
อืม
อ่า อยู่จะต้อง สังวรระวังว่าไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำ เรื่องร้ายแรงทั้งหลายไม่ผิดศีลคือศีลห้านั่นแหละแล้วก็จิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติคือ
อืม
อันเนี้ยให้รำลึกเอาไว้ในหัวใจตลอดเวลา จะดังไหม ให้รำลึกไว้ในหัวใจตลอดเวลาว่า อ่าอย่าทำสิ่งนี้ ตราบเท่าเข้านิพพาน
อืม
แล้วจะมีความสุข จิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติ
แปลว่าคนชอบวาดรูปยมทูตหรือพูดเรื่องยมทูตเหมือนอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวแต่จริงๆพอมาฟังเรื่องแบบเนี้ยแบบท่านจับตัวผิดไปแทนที่ท่านจะแบบเออไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมหรือท่านก็ส่งกลับให้ให้ทัวร์นรกให้อะไรให้เหมือนกับเพื่อช่วยคนให้คาถาก็เพื่อช่วยเนี่ยแล้วทำไมคนชอบ เหมือนวาดภาพท่านว่าท่านเป็นแบบ
ก็แน่นอนแน่นอนละสิ
ร้ายๆอ่ะ
กรียุคเนี่ยสามส่วนชนะคนเลวคนชั่วเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นคนเลวคนชั่วเอามาพูดเนี่ย ก็ต้องพูดถึงท่านในแง่ที่ท่านกลัวแล้วก็ดุน่าน่ากลัวแล้วก็ดุเพราะว่าท่านต้องดุใส่คนพวกที่ทำผิดทำร้าย
อืม อือฮึ
ธรรมดาแล้วคนที่ไปเป็นยมทูตหรือไปเป็นท้าว vessavana เนี่ย เป็นคนที่ดีมากนะดีที่สุดเลยนะ
อือฮึ
แต่เป็นคนที่จิตใจมั่นคงหนักแน่นซื่อซื่อสัตย์ซื่อตรง
เที่ยงธรรม
เที่ยงธรรม
อืม
ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้
อืม
จะจิตใจเป็นยังไงล่ะ
อืม ค่ะ
อ่อนโยนก็อ่อนโยนนะแต่เที่ยงธรรม ถูกผิดนี่ไม่มีการ พวกฉันพวกเธอไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้ก็ต้องน่ากลัวสำหรับคนที่
ที่ทำผิดที่มีผิดอ่า
ทำผิด ที่ใจอีเวนคิดผิด
อืม
ก็จะก็จะกลัวแค่เห็นหน้าก็อุ้ยน่ากลัวแล้วเพราะว่าท่านรู้ถึงตับไตไส้พุงเรา
ค่ะ <laughs> อ่าฮะ
เราคิดคิดไม่ดีคิดโกงคิดชั่วอย่างเงี้ยท่านรู้หมดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันก็กลัวสิก็หาว่าก็ว่าภาพภาพท่านว่าเป็นหน้ามีเขี้ยวมีหัวมีอะไร
แดงไฟลุกมีโอ้
อือฮึ อย่า
อืม
อยู่ในจิตใจของคนทำผิดทั้งนั้นแหละ
อืม
จริงๆแล้วท่านน่ะ อ่อนโยนจะตายถ้าแม่เท่าที่แม่คิดว่าท่านควรจะเป็นนะนะ
อืม
ก็จะอ่อนโยน
ถ้านั้นเราควร
ไม่อยากให้คนทำผิด
ควรจะรักท่านไว้เยอะมาก
ต้องรักมากๆเหมือนกับ เหมือนกับท่านองคุลิมานเหมือนกับ
ๆอือฮึ
พระเทวทัต
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยคนชอบจะมองท่านในแง่ว่ามีแต่เลวเลวเลวไม่ดีอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วถ้าศึกษาดีๆท่านจะเป็นคนที่เรา อยากจะรู้จักคนหนึ่งเลยนะ
ดีกว่าจิตใจพวกเราอีกต่างหาก
โอ้ย